ตั้มมาแย่งเรื่องกันนั่นแหละ ย่างบ่เนาะพี่น้อง
โอ้ยเกี่ยวง้อเขาแบบยังคักเลยครับนะครับพูดนะอู้
เราจับตัวปลาซะก่อน
เอาเลยครับพ่อเอาเลยครับ
จับจับคันเบ็ดไว้พ่อในข้างหลัง
เอาละครับพี่น้องครับผมเอาหญ้าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ตัดหญ้าขึ้นมาแล้วโอ้
โอ้ อย่างนี้บางอย่าง
โอ้ยพ่อครับปืด
ได้เฮ้ คันเบ็ดมีเห็นเลยครับพี่น้อง
มาลุ้นกันกับพ่อน้อยครับผมปลาอย่างน้อ
ปาดน้ำก็เลยนั่นน่ะเห็นหางมันอยู่ที่พี่น้องเลย
อุ้ยอุ้ย ฮึบฮึบโอ้โหปาด โอ้
ใจเย็น
โอ้โห
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับเมื่อนี้พ่อน้อยว่าละพาลูกเคยเอาไปยามเบ็ดครับ แต่ว่าเอาปลาเข็งไปไว้ถ้าเสียบเปลี่ยนนำครับ
อืม
เพราะว่าปลากระเดิดมันหมดแล้วลูก <laughs> ก็เลย
<laughs> ปลากระเดือที่ได้ปลาตองกายใส่โล่ครับผม
ปลาเข็งขังอยู่หั่นก็หอยเอาไปเปลี่ยนหาปลา ข้าวมากินเนาะพี่น้องไปไปรุ่นนำกันเด้อครับ
ครับ โอ้พี่น้องครับผมมาหอดหมองตรงข้างถนนเราได้ครับ มาพอยี่ลุงพอดีครับผม
เอ๊ะเรายามได้หลายเติบเนี่ยเลยดิ
นี่ครับ ยามตรงนี้ครับโอ้ย
เพิ่นว่า
ปลาเข็งปลามีแต่แมงงามๆเลยครับ
เพิ่นว่าเฮ้พี่ไอไปยามเบื้องหลังนั่นดูเพิ่นว่า
มาทันพอดีครับผม
ฟังได้ยินเสียงดินทวดๆแม่นละถือหลายอยู่บ่เนาะ
อันนี้ยายลุงยามนี่ไปแล้วครับ นะครับ
ไปไปรุ่นนำกันเด้อครับหลังนะแล้วจังเราเอามาเทไว้ให้หน้าเบา โอ้ยพี่มันโดดขึ้นมาพี่ก็ได้เด้อลูกนี่
โอ้
เห็นบ่
มือนั่นตำกะเห็นปลามันโดดมาแถวๆนี้แหละครับพ่อครับนี่นี่ครับ
พอดีปลากระเดือด ปลากระเดือดที่พ่อต้องการตัวนี้
<laughs> เอาไปใส่เบ็ด
เออเราเบ็ดเหยื่อเบ็ดแล้วนี่
ครับ
ทางพุ่นมีเงินบ่ลูก โอ้มัน
บ่เห็นครับ
เริ่มหนาวแล้วลอยโดดขึ้นมา
อันนี้ก็หลุมปลาครับ
เบ็ดลูกเบ็ด
น้ำบอกน้ำบอกบ่อ จากไรจะน้อยนะครับอยู่ข้างถนนครับผมมีรถผ่านไปผ่านมาครับ โอ้ย เสียงนกฮ้อง เป็นยังไงครับพ่อ
ไอ้ที่พ่ออยู่
แต่ว่าน้ำบ่ค่อยไหลแล้วเนาะครับ
เออแต่ว่าน้ำติงว่าว่าไปเลย
อุ้ย
นี่มันได้การอยู่บ่ดิ
อู้ คือเสียงดังดีเด้อครับ
เป็นกันเด้อ
<laughs> อู้ เห็นตาหลังเด้อพ่อนี่ครับหลายเลยครับนี่
โอ้ได้การอยู่นี่เนาะพ่อว่า
อู้ ปลาเยี่ยงล่ะครับปลาเข่งด้วยนะครับ
น้าเบาลุงเพิ่นว่าห้อยไปถ่ายพี่น้องเบิ่งในเสียงดินทวดทวดจะได้หลังนั่นว่าซั่น
ปลาหมูนี่ครับพ่อหมูนี่ครับ นี่นี่ครับโอ้ยพุ่นน่ะ เอ้า
ปาดจบเจออยู่นี่เนาะได้การ
ปลาน้ำบ่ไหลมันขนาดนี้เลยดิครับพ่อ
พูดอะ
ปลาโถ
บืนเลยได้ลูกปลาเข็งอย่างนั้น
แต่ว่ามันได้หลาย ที่สุด ที่ตำไทยมากนะครับนี่โอ้โหปลาเข็งครับพี่น้อง
โอ้ มีมันธรรมดาเด้ครับพี่น้องพูดอะ
ปลาเป็นร้อยตัวครับ
โอ้ ปลารดมีถือบ่ลูก โอ้โห
ปลาถึกใจไส้แล้วเด้อบาดนี้
ปลาเข็งคืองามแท้วะ อ่ะเอาไปเทไว้เฮือนน้าเบาก่อน
โอ้ โห ขนาดน้ำบ่บ่ไหลครับพี่น้องครับผมเบิ่งเนี่ยครับเต็มเลยครับคุณครับโอ้ย
โอ้จบเกี่ยวอยู่นี่เนาะ เทไว้ให้น้าเบากัน
โอ้โห
จบเกี่ยวอยู่นี่
อลังการงานสร้างอีหลีครับรอบนี้ครับเบิ่งเนี่ยครับปลาเข็งปลาปลากี้เดือดก็ได้ได้เลยครับพ่อ
โอ้พอดีแล้วพอเราคัดออกปลากระเดือดแล้ว
ปลาเดือดนี่โอ้ย ปลา
เพราะว่าปลาตองมันกินดีปลาเดือด แต่ปลาเข็งก็เป็นพวกปลาขาวปลา
โอ
คอ้ละกิน
ปลาพี่น้องหมดเนี่ย เต็มเลยครับ ปลาแนวเสียบสมัย
นะ จับไปพอกันเด้อ
ครับ
โอ้หักอยู่นี่เนาะ แล้วยังไงเราห่างไว้ไหมเด็ดนะบ่าวมันถือกล้องเถอะ
โอ้โหปลาน้ำบ่ไหลได้หลายขนาดนี้เลยนะครับ
เอาใส่ไปอีกได้หน่าเด้อ ได้การอยู่
โอ้โห
โอ้คัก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 
หนักทุงตึงเลยครับ
เดี๋ยวพ่อเอามัน ปลากระเดือดไปเสียบเบ็ดก่อน
อ๋อ เดี๋ยวเอาแตะปลาขี้เดือดครับ
แต่ว่าปลาตองมันเอาดีสันเนาะ เหลือเอาจากสิบตัวก็ได้ดอก มันสดดีอยู่แล้ว แต่ว่าปลาเค็งก็เอาไปนำอยู่ด้วยนะ <laughs> เอาไปเสียบเบ็ด
อย่างน้อยไปเบิดนั่น
หนึ่งตัว
เบ็ดเศร้ากว่าหลังนึงแต่ว่าเอาไปเพื่อไว้ซื้อดอกปลากระเดิด โอ้แสดงว่ามันแห้งลงกว่านี้แห้งละลงดีได้หนึ่งเนาะ ยามกลางคืนมันก็ระบืนแน่อยู่นี่ห้อยมันบืนปั๊บเป็นเลิศหมดเลย บริการแล้วบ่ลูกแต่ว่าปลาเข็งเฮาก็หลายแล้วล่ะ
เอาอีกบ่
เอาซ้ำนี่แหละลูก
โอ้โห
พอแล้วล่ะ
ปลาคออะไรเนี่ย
เอาขอดปลาถุงไว้บัดเดี๋ยวมันเต็มเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งผลงานนะครับพอครับให้มันเด่นดึกๆๆนะครับ
โอ้
ครับจังทีครับ
โอ้หลายๆเติบเด้ครับ
คนเอาโอ้โห
กิโลกิโลกว่าอยู่แล้วอยู่นี่
น้ำบ่ไหลมันก็ลงดีขนาดนี้นะครับพ่อ
ไว้หน้ารถนี่ได้อนะ
นี่ครับยามให้ยายลุงครับผม
วันนี้ก็เราไปพุ่นละครับพี่น้อง
เอา เอาเมือโลดแหม มันบ่มีผู้กินเดะอยู่พู้น
อุ้ยอยู่ ห่วยอยู่หั่นก็ขังเต็มอยู่เลยนะ
<laughs>
นี่แต่ปลาเข็งเล่าๆเยอะ
ได้ ได้ยามในมวนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนี่ครับ ครับ
เอา แต่น้าบ่าวเอามือสูบพี่น้องกินอยู่พี่ละครับบ้านจำพองพี่ละ ไปไปหน้าถ้ำต่อได้อครับพี่น้องบัดนี้
เดินทางไปหน้าถ้ำ
ลุยต่อครับ
มาหอดน้องกุดกว้างแล้วเด้ครับพี่น้องครับ
มือโมงครับพี่น้อง มีชื่อครับมีตำมีสูตรเลยหลายย้ายเขาไปเสื้อทางในครับมัน เสื้อไว้มีมันเป็นอาทิตย์แล้วบ่นี่ไม่แนวชื่อเลย
โอ้เขาเนี่ยรถครับผมนี่ครับจอดรถไว้มองพูนแล้วครับพี่น้องก็ย่างเขามานี่ครับย่างตามเส้นทางมา เขาหน้าพ่อน้อยครับผม ไปยามเบ็ดครับผม พูนนะครับน้ำย่างอยู่อีกประมาณเกือบห้าร้อยเมตรเกือบกิโลครับผม โอ้ยปลาบืนด้วยนะครับพ่อ
เออ อันนี้เป็นโต้งของเอาถังนน แต่ว่ากับข้อตะป้อยน้ำปลามันคือเฮ้อสนอนี่
พูนอ่ะปลามาซ้อครับ ปลาบืนขึ้น
ปลาได้หลูดำๆ
ครับพ่อ
ไปแย่งมันคือคือด้วยนะ อยู่ไกลพี่น้องไม่เห็นนำนี่มันแดนลงมาแล้ว
เรียนลงแล้วว่าเป็นหยัง
<laughs> บ่
แม่นครับ
พี่นะมันบืนขึ้นมาตายอยู่เตอพาแย่งเพิ่น
เบิ่งนี่พี่น้องครับโอ้ยโดดขึ้นปลาเข็งครับผม
เอาโยนลงน้ำสิลูก
ครับผม
เพราะว่าสุ่มเสียบเหยื่อเบ็ดเขาก็ได้มาแน่แล้วล่ะ
โอ้ แทนที่มันสิบืนลงเนาะครับเนาะเขาปล่อย
แมน
เอาไป
เมื่อวานนี่มันยังหลายครับ <coughs> เพราะย่างมากับอู้สนุก
เพีย
อยู่ไรน้ำกำคึกนึก ตอนนั้นสมบืนขึ้นไปเตอพะแยงตาย
โอ้นี่ <laughs>
มีอยู่ในพะแยงเด้มันหลอดมาเตอพี่
ครับ
แยงเอาถังเพิ่น เมื่อวานเพิ่นก็ว่าได้กุ้งหลายเติบอยู่ถามข่าวเพิ่น ไปเราไปยามเบ็ดเลยครับพี่น้องบ้านนี้
อืม
ไปยามมาแต่พุ่นล่ะครับ
โอ้พี่น้องครับผมบักทั่วปีครับ
โอ้ปีสเตะ
<coughs>
เราปลูกไว้
อันนี้ปลอดสารพิษป่ะครับพ่อครับ
ครับ โอ้ยปอดเรามีที่มาซีดว่านซีดยาเลยนะมันแม่น
เออของแท้กาคิเลนครับพวกนี้ครับ
เราก็บอกได้ไกลไปไกลมากก็เก็บมากินรถเด้อ เป็นว่า
บักทั่วหมู่นี่นี่
โอ้ยปลูกไว้หันแล้วเพิ่นบอกว่าไปโคตรมันแก้วจักอยู่มังเลย
จะบอกเลยครับ
โอ้ยโคกป่านนี้มีเห็นดอกสแต้ว่ะ
ตำเสียบพี่น้องบักทั่วปีนี่
ปกติโถซุมนี้เพิ่นเพิ่นไว้เอาในมันนำตัวลุน มันเป็นโถโถในที่เพิ่นไปห่อข้าวต้มนะ
อ๋อ ครับ
โถดำบ่
อ๋อเป็นทั่วหมู่ที่กินในมันได้ที่
แม่นลูก แต่ว่าเราเก็บไปตำก็แซ่บคือเก่า
โอ้มันหน่วยใหญ่ดีเนาะครับเนาะ
แม่นสมบูรณ์ดีเด้
ครับ
นี่ขนาดปลูกไว้น้ำป่าน้ำดง นี่นะแม่นเบิดนั่นนี่ สร้างพยายามเด็ดครับ บ่หลอนละ เลี้ยวลงไปมีร่อนครับพี่น้องอันนี้เคยเนื้อปลาดุกเบ็ดปลาดุก หลังนี้เด้ อย่างย่างไปขอบได้หลุดเดิมขัง มีมันมีมันร้อนบ่ลูกหลังเดี๋ยวพ่อเราลงไปเบิ่งเราเหยื่อลงไปเปลี่ยน
โอ้
คาอยู่ที่
พี่น้องสั้นน้อยๆนะครับตรงนี้ กี่ดีกี่ดีได้เหรอครับนี่
ปานลงสร้าง
<laughs> สองหลังบอกครับพ่ออยู่หมู่นี้ครับ
แม่นลูกเสื้อไว้สองหลัง
อ๋อ
มันหาท้าลงเนี่ยว่าเราไปลงทุนกันเดี๋ยวมือหน้าวะ
ครับ
เสื้อยามเบิ่งแถวนี้ก่อนทดสอบ
ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผมนี่เป็นทาแรกครับผม
โอ้ยปลาดุกตายอันนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปปิ้งแล้ว
พุ่นครับสิมีทาสองยุบหมองพุ่นครับยุบหมองพุ่นยุบหมองพุ่นทาสองทาสามครับผม เพิ่งพอหน่อยปักเบ็ดครับ
อืม ปลาเข็งนี่ละแทนไว้บาด ปลาดุกน้อยตายเสย
ฮึบ
พอได้รุ่นมืออื่นครับ พอได้รอตื่นแต่เช้า ตื่นยามมื้อเช้าคันมีเก้าแนวยามพอได้อยู่ในกิน
<laughs> ไฟลอย <laughs> ไฟลอยตื่นแต่เช้าสวัสดีครับ โอ้ย ขั้นนี่ว่ามัน อหย่างครับยาวครับ พี่น้องเบิ่งสั้นสำใดเบิ่งเอารถครับพุ่น
โอ้น้ำไม่ยาลาบด้วยลูกนี่จับมง
ครับ
กำถือน้ำมา
นี่เป็นอีกปองหนึ่งครับผม ที่ลงไปนำย่างครับผมย่างมาอ้อมโอ้เดี๋ยวพุ่นครับนี่ ลงไปครับ เมื่อนั้นพ่อได้ปลาตองอยู่แถวใดครับพ่อ
มองนี่แล้วลูกเติงนี่ละ
อ๋อ
ปกติแถวนี้ก็เป็นที่นาเฮาทั้งหมดได้ลูกนี่แต่ว่าน้ำยังมันมาพังแล้วมันก็เข้ามาเอ็ดมีได้
ครับ
ทีละซึ่งต้นไม้อันนี้ละซื้อมาตัวนี้ละต่อไปก็แม่นของพ่อใหญ่ถัง ต่อเดียว <laughs> แต่ว่าน้ำยังมันมาเซาะพังทลายแล้ว
อืม
มันละเอียดเลยมีได้บาน
ครับ
เลยปล่อยไว้ในนี้ ไปได้น้อมัน
ยมยะยมยะให้อีกเนี่ยนะ
ครับมันยังเรื่องกันนั่นเลย ยังบ่น้อพี่น้อง ดึงเกลียวเขาพี่ปกติพี่ได้เสือไว้ทางนี้
เอาแล้วพี่น้องครับผม
ถ้ามันมีรูด
<laughs> หุ้ยนี่เดี๋ยวครับง้อๆนี่เดี๋ยวครับพ่อ
แม่นอยู่คันเบ็ดเห็นอยู่แต่ว่าป่ามันยังพอพอยามันรูดสิเนี่ย
โอ้ย โอ้ยเกี่ยวง้อเขาแบบยังคักเลยครับนะครับพูดนะอู้
อย่างครับ เดี๋ยวมาคำเบิ่งก่อน
ดินตุบตาไปนี่นะครับ สาธุพี่น้อง
อู้ยังอยู่ด้วยลูก
พูดเนี่ยเอาแล้วพี่น้องเดี๋ยวหามุมดีๆก่อนนะครับ ฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเราจับตัวปลาซะก่อน
เอาเลยครับพ่อเอาเลยครับ
จับจับคันเบ็ดไว้พ่อในข้างหลัง
อะครับ โอ้หลุดน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเผลือยังบ่ทันเห็นครับผมปลายังยังบ่ทันเห็น พ่อน้อยจับ
ปลาตองลูก
ปลาตองเอาแล้วเอาแล้ว
พอเราจกเหงือกมันก่อนเด้อ
เอาเลยครับเอาเลยครับพ่อ
มันห้องอย่างคักเลยเด้อ
ลุ้นลุ้นน้ำกันครับผม ยังพ่อน่ะถามหรอกว่าตัวน้อยตัวใหญ่ครับผมแต่ลุ้นพร้อมกันครับ ลุ้นพร้อมกันกับแฟนคลับนะครับ ฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยดิ้นดีครับพ่อ
อันทำไว้ไปว่างกองละหักยาพอก่อน
ครับครับ
มีได้ได้กระสั้นเอามีได้
ครับพ่อเอาละครับพี่น้องครับผมเอาหญ้าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ตัดหญ้าขึ้นมาแล้วโอ้
โอ้ อย่างนี้บางญา
โอ้ ยพ่อครับปืด
ได้เฮ ได้เฮลูกเคยอัน
โอ้ย
หักยาเฮอครับพี่น้อง
ปาดโถ
เพราะว่าพอน้อยล็อกเหงือกมันแล้วเอาขึ้นวิทย์น้ำมันละบอกมันละบอกสู่ฟังโอ้ยพอน้อยก็มีข่าวดีเจอหลาย
เอาขึ้นก็แล้วพ่อ เอ้ย พี่น้องครับผม โอ้
ดึกตัวนี้
โอ้โห
โอ้โห ตรงนี้ใครอยู่มีดินอยู่น้ำเนาะลูก
โอ้ ปาโถดินเหมือนแห้งเลยครับ
เออใครแต่ว่ามันหอดโคกหาดพอดีดินี่
อีรีบอกครับพ่อใส่ครับ
หาดเพิ่งรุดว่ะเดี๋ยวเอาตัวปลาก่อน แล้วจังค่อยเบิ่งเบ็ด เบ็ดหาดพอดีบ่ลูก แต่ว่าวิทน้ำไกลแล้วล่ะครับพี่น้อง
โอ้คักยาจนก็สีได้ครับพี่น้อง
เอาถุงมาดิลูกเสื้อถุงสักก้อนอย่างละโชว์พี่น้องเบิ่งได้
ครับ
ปาดตัวงามเถอะวะ
พอครับเดี๋ยวครับ โอ้ยตื่นเต้นครับตื่นเต้นปากบ่ได้พี่น้อง
โอ้มันดินป่าหาดเลยนี่นะ
โอ้ย
โอ้ ยังไทยหอดโคกละ เนี่ยมาอีกดู
เดี๋ยวเขาจะไปโชว์อยู่ข้างนอกเนาะครับเนาะ
โอ้ยแม่นแม่นแม่น
จังหวะนี้เอาเข่าถุงก่อน
วันนี้ต้องเอาถุงก่อนเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ เดี๋ยวจะให้โชว์อยู่ครับ ถึงไปฟังโชว์งามๆอ๋อโถใส่นี่
ปัดโอ้สอบ สอบละหาพอ
สองกิโลได้เหรอครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดีใจเนาะ
ได้อยู่ดอกลูกสองโล
ครับ
จบเจอตัวนี้โอ้โห ครับ เอาถุงเรียบร้อย
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งเบ็ดก่อนเด้อครับ
วันนี้ฮักหญ้าเกือบ
สายรีดหาดพอดีบอกให้เราเลือกใครยุ่มเอาขึ้นโคกแล้วมันดินพอน้อยกับย่ามันแห้วมันบาดมือกับ ปะพืชเลยแล้ววิดน้ำแล้วล่ะสนอ
ตอนพองุ้มเข้าไปมันบ่ดิ้นไปยังดีครับพอหรือว่ามันเมื่อยแล้ว
ดินตึกบาดเดียวแล้วพ่อก็ค่อยลองจกเงือกมันเลยได้ลูก
โอ้
กระสั้นเอามีได้กินขันเฮาเราไปคุ้มฮักหญ้าพร้อมอันนี้นะคันมีลอกตัวปลาไว้
ครับ
มันละไป
กับแม่นมาผู้เดียวที่เอายากเนาะครับพ่อ
โอ้ย หยะเลยแหล้วจักพอละเอ็ดวิธีเลยละ
<laughs>
<laughs> แต่พ่อก็คิดว่าต้องไปหาแนว เงินว่าแก้เสื้อนี่ก็ลงไปสอดผู้เงือกมันดีๆแล้วก็เลยยังแล้วลงไปฮักหญ้า
อ๋อ อ๋อ
ก็มีวิธีนึงอยู่นี่แหละมาแก้เสื้อตัวนี้แหละไปแง่เขาเงือกมันแล้วก็ผูกล็อกไว้
อ๋อ เบิ่งก่อนครับพี่น้องว่าเบ็ดมันอยู่จังใดจะมาจังใด
มัน แก้มมันฮาด มองพอบายเบิ่งละนี่เด้เบ็ดห้ยังอยู่นี่
โอ เบ็ดยังอยู่
ปาดโถ
แต่ว่าขนาดมันดิ้นดีคือหลุดเลยครับนี่ครับ
โอ้ย ลุ้นโง่ห้องแล้วลุ้นนี่ <laughs> มึงนะครับพี่น้องห้องยาเป็นกำ
<laughs> นี่พี่น้องต้องฮักหญ้าหมดเด้อครับนี่ก่อนก่อนนี่
ได้เครือลูกเขยวางกล้องไว้แล้วก็เฮอลงไปฮักหญ้าเฮอศพละมดอันนี้ครับพี่น้องใช้เวลาอยู่ประมาณห้านาที
<laughs>
โอ้กระสั้นกับเรามีได้ตัวปลาครับพี่น้องเบิ่งครับ
โอ้พอหน่อยมานี่ลีครับมาแล้วมาแล้ว
เจอแล้ว
ขอจับเบิ้งนี้นะครับผมประมาณจากกิโลครับ
เบิ่งไม่ลูกยกเบิ่งเลย
โอ้
เออนั่นแหละโชว์พี่น้อง
สองกิโล พี่น้องเอ้ย
ยังเราไปตั้งให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ
ประวัติศาสตร์แล้วทำลายสถิติอันเก่าแล้วครับ <laughs>
ห่วยเดี๋ยวหาขั้นเบ็ดมีเห็นห่วยแม่นละละว่าแต่ก็ ตอนนั้นห้า
ก็ก็ยังบ่ทันได้ได้ความหวังเนาะพ่อเนาะ
เออห้าสิบห้าสิบความหวังตอนนั้น
เพราะว่าเขายังบ่ได้เห็น ตัวปลานึมนับนึมนับ
เพราะว่าเมื่อมันรูดไปแต่เมื่อคืนนี้ละบ่สนุก โอ้ปลากระเดิดนี่ได้ผลดีครับพี่น้อง แต่ว่าเมื่อนี้มันมีได้ปลากระเดิดหลายตัวก็ละใช้เนี่ยปลากระเดิดปลาเข็งเนี่ยปลาผลเดียวไปครับ
ครับ โอ้ได้ลุ้นอยู่ตัวละครับเนาะ
สำรวจเบิ่งสายรีดก่อนเด้ออย่างมันคงบ่
คันแม่นว่าแม่นสายหลีดนี่แม่นบ่ได้กินเด้อครับพ่อ
เออที่แฟนคลับไอ้ส่งมาจะ เราอยู่ประเทศลาวบ่ตอน
แม่นครับพ่อแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
เออ นี่ละโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับ มันคงอีดีสายรีดตัวนี้
เบิ่งแต่ขนาดสายหลีดก็ยังกิ่วครับเบิ่งเนาะ <laughs> กิ่วนะครับ
แต่แต่ว่าเบสอันอันนั้น นางนุชจัดเธออยู่ร้านโรงเรียนละ
ครับร้านโรงเรียน
อยู่บัวขาวละ อันดวงใหญ่ๆเด้อลูกใหญ่สุดซ้ำนี้เด้อพ่อ
<laughs>
ห่วยอย่าได้ใหญ่กว่านี้มีได้บ่ลูกบ่มีพ่อมีสุดแค่นี้ละสามโลก็อยู่อยู่นะโอ้โหอยู่อีดีครับพี่น้อง แต่ว่าประมาณสองโลอยู่นะเนาะลูกตัวนี้
ครับ สองโลอยู่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเกาะเหยื่อไว้ก่อนเด้อครับ
เดี๋ยวให้พ่อน้อยก่อนแย่ก่อนครับผม
เขาท้าเขาท้า
โอ้
โทรศัพท์มีเปี้ยน้ำบุรุว่างั้น
บ่เปียกๆอยู่ครับพ่อแต่ว่าโทรศัพท์ตำกันน้ำครับพ่อ
ลืมข้าวเป้าน้ำปลาใหญ่
<laughs> เอ้ยบาทนี่
เสือไว้ใหม่แล้วเด้อพี่น้อง
พี่น้อง เบิ่งสภาพโทรศัพท์ต่ำก่อนนะพี่น้องเอ้ยเป็นไงเนาะ
เบิ่งกันแล้วลูกมี
เปียกน้ำมันยอดครับ <laughs> เปิดติดว่าโอ้เปิดติดอยู่รูปซ้ายครับ
พ่อกับว่ามันมีดีถือมาน้ำ มีนั้นกับระบอกเธอโจ๊กออกก่อนแหละ
<laughs> ตื่นเต้นครับพ่อ
เป้าน้ำปลาจับถุงเสื้อหอนขึ้นพ่อบ่ลูก
<laughs> ครับ หลุนน้ำพอหน่อยหลังต่อไปครับยังยังอีกหลายหลังอยู่ด้วยครับนี่ครับ
ต้องได้เสียบอย่างแน่นด้วยครับ แต่สั้นก็มีอยู่
ครับ
ไม่ก็มีท่านมั่นเจอ
ไปครับ เฟียน้ำ
พี่น้องกัน
ลำยั่งไปนี่แหละครับ
ห้องนี้พอได้ถือว่าเป็นคัดแท้คัดขา
มันแม่นเอาอีกเอาอีกแล้วดีครับพ่อ
เท่าๆได้สงสัยครับพี่น้อง หนึ่งหลัง
<laughs> ต่อกัน
สองสามสี่โอ้มีที่สื่อเพราะมันเด็ดอัน ชุ่มขั้นสั้นนี่ที่
อ๋อหลังนี่ หลังนี่
อยู่ได้ละ อยู่ตัวนี้หนึ่งสอง อันนี้เอามาเสริมเมื่อวานนี้ครับมันเอาเสื้อเนื้อปลาดุก
อุ้ยหล่อนครับ
ร้อนเนาะ หวังผลปลาข้าวแล้วครับพี่น้อง
<laughs> ปลาขาว
โอ้
แต่ว่าเอาปลากี้เดือดนี่ได้รุ่นคักเด้อครับพ่อ
เสียบเนี่ยไหม เออปลาที่เดือดก็ได้การอยู่ปลาตอง
ปลาเบ็ดพ่อไหมครับ
สองตัวละ ปลาตอง
อลังการงานสร้างอีหลีครับ คือจังมันห้อยกินอยู่เด้พ่อ
ได้จนใหม่พุ่นนี้
แม่นครับมึงเนี่ยมีเป็นห้อยได้
มันมันละหลูดเลยเนาะมันละเกาะไม่ดี
อืม เอาบ่เป็นหยัง
ซื้อ วันนี้เราได้เอาไส้ปลาเก๋งสำรองไปซะก่อนเมื่อหน้าเราหาปลากระเดือดมาซื้อ
ใส่ปลาน้ำยั่งเงียบ่ค่อยตายเนาะครับพ่อ
เออน้ำมัน
สภาพน้ำมันอากาศ
สภาพน้ำมันดีมัน
ดีครับ
มันมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง
มันไหลเวียน มันน้ำไหม้มาเรื่อยๆน้องกุดกวมมันก็บ่ได้แบบ
น้องกุดกวงมันจะตาย เพราะมันเป็นน้ำ
อากาศบ่ถ่ายเทเนาะครับก็แม่นคนก็อุดอู้
เออเป็นน้ำน้ำขังก็ว่าได้
อยู่แบบสลัม
คันเบ็ดก็สองว่าไปแล้วครับพี่น้อง ตัดมาใหม่เมื่อวาน
โอ้โห ต้องเสียบนี่ประมาณเกือบเมตรหนึ่งครับนี่
พุ่นแล้วทั้งเอาไปเรื่อยๆนี่ท่านได้แนนด้วยนี่ โอ้บาทนี่ เอาให้มั่นใจ <laughs> ไปพี่น้องบัดนี้รุ่นต่อครับ
ไป จุดที่สามแล้วครับ
เนี่ยเดี๋ยว หลังนี้พอเราเปลี่ยนคันใหม่มันเป็นไม้อ่อน คันไม้อ่อนเวลามันโดนตัวใหญ่ย่ามันหักคอนี่
ครับ
เพราะว่าลุงมีเราบอกสู่ฟังอยู่ได้เมื่อวานนี้เราเคยหักคอเท่านึง ไม่ดีบ่ล่ะเราว่าส่วนมากมันจะหักคอนี่ได้หรอไม่
โอ้
บ่หักหรอมาว่าลุงมีว่ะแต่ว่าคันนี้ผมจะอ่อนๆเป็นไม้อ่อนเป็นไม้มาเปลี่ยนกัน
น้ำขึ้นบ่นี่ครับ ยางลงมาล็อตสามครับพี่น้องพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วครับ
จงไว้ทาน้ำแห้งระยับไหมครับพี่น้องเอาเสียบที่ไม่ซื้อดอก
มันน้ำมันหลายมันมองเสียบมันก็เลยแบบเป็นลักษณะแบบว่าปลาที่มาเกี่ยวขั้นเนาะครับพ่อ
แม่นเพราะว่าขั้นก็จะเฮียนเนี่ย ก็มาผัดเสื้อไปนี่กัน
เออตรงนี้ <laughs> ให้มันโดดกินเนื้อ
จุดนี้ ครับ
นี่ครับ
ว่า
ปลา เค็งนี่คือมันกินได้หมดทุกปลาเนาะครับพ่อเนาะแต่ว่าคันเป็นเหยื่อปลากี้เดือนนี่ส่วนมากจะเป็นปลาตองไก่
กินได้หมด แมน
พ่อพ่อได้สูตรนี้มาจากน้ำพูดผู้ใดครับ
ก็ ผู้เฒ่าเพิ่นก็แนะนำมาครับแต่ เป็นเด็กน้อยพุ่นละ
อืม
กับกบกับแม่นเด้กบก็ถือคือเดียว เดี๋ยวก็ห่างๆว่าละเยอะกินของไงต้องใจเย็นๆครับพี่น้อง
<laughs>
ตายแล้วก็ปลาดุกองยังเยอะ
โอ้โอ้บ่ทันได้ตายครับพ่อ
ฮะไว้นี่ กินนี่เด้
นี่ล็อต ล็อตสุดท้ายแล้วครับนี่ น้ำขึ้นหม่องชายหาดเฮาครับ
นี่ปลาเดือดตายแล้วนะ แข็งเกเด ไปตะแห้ง
หลังนี้ก็เงียบๆครับผมหลังนี้ก็เงียบๆครับ โอ้ ที่ได้
ถ้าไปรุ่นมองที่สี่เด้อครับยังอีกจุด
โอ้ยัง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 มีอีกจุดหนึ่งบ่ครับพ่อ
แม่ดุคนละต่อหน้าคนละ
โอ้เอาโอเคครับผม อ่ะขึ้นล็อตสามแล้วครับไปล็อตสี่ต่อครับผมยังยังได้ลุ้นอีกล็อตหนึ่งครับ
โอ้พี่น้องเลย นี่เนาะจุดนี้
โอ้
คือเงียบๆลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวครับ อย่าบอกด้วยว่าจัดอีกแล้วครับพ่อ
คืออีแล้วได้พี่น้อง
เอา โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเอาเลยพ่อเลยครับ โอ้เคลียร์เคลียร์ของก่อนครับผม มาครับพ่อเขา ใส่ครับพ่อ
คันเบ็ดมีเห็นเลยครับพี่น้อง
อู้เนี่ยเดี๋ยวขั้นเบ็ดครับนี่นี่นี่มันเป็นว่าครับพ่อน่ะนะ
โอ้ จมเลยนี่
โอ้ มาลุ้นกันกับพ่อน้อยครับผมปลาอย่าง
ปั๊บน้ำก็เลิกนั่นน่ะเห็นหางมันอยู่ที่พี่น้องน่ะ
น้อ อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยปลาปลาทองพ่อปลาตองไข่อีกแล้วครับพ่อ
เดี๋ยวโอ้ต้องลงไปจับเจอได้นี่
ปลาตองไข่ปลาตองไข่
โอ้ มันมีที่ห้องล่ะ
อุ้ย ฮึบฮึบโอ้โหปาด โอ้
ใจเย็น
โอ้โหพ่อพ่อ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โอ้
หยุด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 อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
นี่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 
โอ้
โอ้
ขั้นเบ็ดเกือบหักเกี่ยว
ย โอ้
เดี๋ยวจกเงือกมันไว้ก่อนเนาะ ล็อกไว้ก่อนเนาะ
ครับพ่อ
เออใครอยู่เกาะเนียนอยู่ตัวนี้คุณนะ
โอ้ยป้าเอาขึ้นไปโชว์ขันเทิงบ่ครับพ่อ
คุณละลูกงั้นทางพุทธ ปาด ทีแรก ก็ก็นึกว่ามันห้องว่าตอนเลี้ยวลงไปเห็นแต่หางวิ่งวึบวึบอยู่เด้อน้ำ
ครับ โอ้ยสองตัวเป่งๆนี่น้องเอ้ยเห็นห้องกันต่อ
แล้วดึงเบ็ดจม คัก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 รอบนี้ ถือว่าโอเคละ เอาถุงมากันดูลูก
ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะเกาะแน่นอยู่ดอก
เดี๋ยวพอพอ พอยกขึ้นอีกจ้าหน่อยนะครับเออนี่ละโอ้ยเดี๋ยวจะเสียน้ำเสียน้ำจากกองครับเสียน้ำจากกองก่อนนี่โอ้เดี๋ยวนะครับพ่อ
เอาผ้าเช็ดลูกมันลังใส
พาเสียดีๆเดี๋ยวนะครับ
แต่สั้นกับมือตรงที่แห้ง
อ่ะได้แล้วครับได้แล้ว โอเคเออพี่น้องครับผม
โอ้
ซ้ำซ้ำตัวพอพอนั่นจะน้อยครับเออ
ดีเจอเด้พี่น้องเอ้ย ทางนั้นมันติดขี้ดินครับ
เอา เอาเอาเอาทางเก่าให้จักจักจักหลอดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกขี้ดินลูก ฮึบฮึบฮึบ
โอ้แห้งดีเนาะปะตอง
โอ้
ที่แรกนึกว่าห้องบ่สนคืออันจมมิดคักแต่สนเนาะ
ป้าโถ
ลงทุนลงไปว่าละพาปดเลยนะพี่น้อง
ป้าครับพ่อ ได้ยืนช่วยนี่
เอาถุงมาลูกหวาน นะ แต่ว่าตัวนี้น้อยก็ตันจัง
มึงมึงครับอุ้ย มันของอยู่ในป้าแล้วจะว่าจังสี่นี่คือ รุดยากเลยครับมันของ
เออรุดยากอยู่ดอกลูก
มันของมึงแข็งมันครับ
เอาเอาตีถุงมาก่อนลูก
อุ้ย
ต้องเอาเข้าปดในถุงได้ห้ามันดินตึบปุ๋งลงพ้นโอ้ย ไก่น้ำว่าเดียวนี่ <laughs> เอาถุงแล้วเด้อพี่น้องแล้วยังละปดขาถุงนี้ละกระชั้นมีไหวห้ามันปืดปัดนี่เหรอ
เข้าถุงก่อนครับผม
โอ้ยงามเนาะ เลี้ยวไปมีเห็นคันเบ็ดห่วยถอนไปแล้วละม้าวปะแต่ว่าเสียบแต่ละหลังเสียบลงว่ามันค่าเห็นบนนี้ครับ คงจะเป็นดินทรายครับ ข้างล่างเป็นดินทรายได้น่าทำ
โอ้หิวก็เพิ่งขึ้นแล้วครับพ่อ
สองตัวแล้วพี่น้อง ดีเจอเด้มื้อนี้ โต่งยามอยู่บ่ลูกมื้อนี้
กำเรียกเลยไอ้จังหวะนี้
แต่ก็เยี่ยมเบิ่งเมื่อเช้านี่เห็นกุ้งอยู่จักก้อยนี่ละ แต่
คน
โอ้ไข่อยู่มันกะเลียวอย่างคักอยู่ มีฮักตัวเนาะลูก
ยังยังอีกอยู่บ่ครับเบ็ดครับ
ว่ายังอยู่ได้สามสี่หลังข้างหน้านี่นะ
โอ้ยรุ่นอีกครับผมรุ่นอีก
เอาพอได้ลุ้นเดี๋ยวเสียบเบ็ดไว้ก่อนนะครับพี่น้อง
ครับ ปองสุดท้ายแล้วครับบัดนี้ครับผม เป็นยังไงเนาะ
ลุ้นจุดสุดท้ายครับยังสองหลังครับ หาทางลงก่อนครับ เราเลี้ยวลงไปขั้นเบ็ดคือ
หลัง เงียบๆอยู่ครับหลังนี่
ยังอยู่ทรงเก่าอยู่ลูก ญาติมีคืออยู่เด้อนี่
นิ่งนะครับพ่อ
จังว่า
หลังนี่นิ่งครับผม
เงียบ
หลังพุ่นก็ นิ่งครับโอ้ มดเลยได้ครับมดมดเลยได้เนาะนะพ่อนะครับ
น้ำมันหลายกว่าเก่าได้เนาะ
โอ้เงียบหลอนครับหลังนี้ โอ้พี่น้องระวัง
ยามแล้วแล้วได้ครับพี่น้องบ้านนี้
กลับบ้านครับ
ใครอยู่ยังได้ปลาตองสองตัวอยู่ครับพี่น้อง
โอ้โห
มีเคยได้แนวนี้จักเธอครับเสือมาหลายครั้งแล้วอยู่ในน้ำยัง
ยังมาแล้ว ครับผม
โอ้วันนี้ถือว่าโชคหมานไปกลับบ้านนะครับพี่น้องบ้านนี้
ไปพอกันอยู่บ้านอีกที่หนึ่งครับผม
โต้งมีท่านยามดอกครับไปหันซะก่อน
ครับ
ว่าเราว่า ไม่ว่าได้ขายครับเดี๋ยวนะ
เฮาสิเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
ฮอดแล้วครับ
สิได้
แต่ว่า
ฮอดบ้านแล้วครับ
พากันเมือบ้านมื้อใด
มาเด้อครับมามากินลาบนำเด้อครับนั่นผู้เพิ่นถามบางยาอยู่อันแยกบ้านจอมทองครับ แต่ว่าเบื้องหน้าตาว่ามันผอโรงเรียนไทยรัฐว้าเนาะ
ซายสิกลับบ้านมื้อใดลูกมาได้ขูดไว้ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ไปให้แม่โต
เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเลี้ยวพลาดแต่เงี้ยน พลาดสายตาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับไปส่ง
พอสั่งครับพอเข้า
เพิ่นถามซื้ออย่าหาไม่ได้ไม่ได้ขายครับว่าเราเอาไปเอ็ดคลิปอยู่
อืมเอาไปส่งแหน่ลูก
พอลองลองสั่งสั่งลอง
ซั่นเนาะ จังมากินนำกันเด้อครับ
ตั้มใช่สวัสดีค่ะ
ใส่ว่าจะ
แฟนครับ
สวัสดีค่ะ
เขา
สวัสดีค่ะ หมานค่ะ
ห้ากิโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอดอยู่บ่หรอ
เที่ยงเที่ยงก็ลูก
สี่กิโล
จะเฝ้าเที่ยงเที่ยง
โอ้ตาสังมันมีเถ
จะต้องเอาพริกออกก่อนครับ
ต้องเออสูดหามองเทงเท เออมาทางพี่ลูก
ปัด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 เอาเที่ยงแล้วบ่ที่นี่
ครับมาครั้งนี้ลูกกลายไปขีดนึง
กลายเป็นขีดหนึ่งครับผมหลุนน้ำ
พ่อแม่มาตั้ง
กลายไป
กันสองตัว
ไว้เที่ยงคือตะเกาเนี่ย
หนึ่งขีด อันนี้สั่งรวมครับสองตัว
ฮึบ
กับถุงผ้าแยงนำครับพี่น้อง
สี่กิโลพอดีครับพ่อ
หักไป
สี่โลบ่
โอ้สามขีด
ขีด
สามจุดเก้าเอาสี่กิโลไปครับ
เห็นไหม
สี่กิโลแล้วนะเอา นั่นน่ะ
สี่กิโลครับผมโอ้ย
พอยีหน่อยนอนหลับล่ะ <laughs> มื้อนี้
หมานหมานพี่น้องวันนี้สองตัวได้สี่โล
เนี่ยอีหยังเถ่า
เหยื่อปลากี่เดือดซ้าย
นี่
แม่นบ่วะ
เอาใส่
แม่นครับ
สามสามโลเข้าเนาะหักถุงผ้าแยงออกไป
มาจับโซ่หน่อยใส่
ใส่จับจับโชว์นะครับใส่
บ่สวยฮะ
เด้อเที่ยวเขาเบิ่งกันครับพี่น้องอยู่ในถุงผ้าแยง
ตัวว่าสวยกับ อาตัวโอ้ยน้ำยั่งบ่เถ่าเนี่ย
โอ้
โอ้ยถืออยู่น้ำยั่งแล้ว
ดิน
ปลาแม่น้ำลำพะยังครับพี่น้องคนน่ะ
โอ้ย
กายกายกระโตกเลยวันนี้พี่น้องไม่ธรรมดา
กระดกกระดกกระเดก
ตัวใหญ่กว่ามื้อนั้นอีก
อืม
สองไม่เห็น
ใส่จับ ใส่จับยกขึ้นนะครับใส่
เห็นมาโซ่
โอ
เอาสอ้งตัวไหมลูก
ยยกยกไหววะล่ะใส่
เอาสองตัวนี่ไหมว่าต้องจับถาด
มันยกไม่ไหว
ถาดก็ได้ยกมันไหว
ไว้โพด
เอามาจับคนละตัวค่ะเนาะ
นี่เดี๋ยวมันจะเป็นหยังนี่
เอาแม่ก็จับตัวหนึ่งหนูก็จับตัวหนึ่ง
เออเออระวังมันบาดมือได้ลูกเออเออเอา
นี่เดี๋ยว นั่นน่ะ อ๋อนั่นน่ะ
ค่อยๆจกลงไปนั่นแหละเออกำมองแห้วๆมัน
แง่มองนี่ลูก
เออ
เออ
เอ๊บ โอ้มื้อนี้หมานลูกสาวกับแม่ปางกับยาโชกับพี่น้องเบิ่ง
เอา
หันลายปีเสื้อได้ไหม
เท่านี้บ่
เออเนี่ยนะครับเออนะครับ
งามกว่า ได้มาสดๆครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่าหมานครับ
งามผักงามผักอืม เค็มเค็ม
แต่จำว่ามันขีดแสนงอีกต่อไปละ
ไป
อืม
ไปซื้อมาหลายครั้งหลายคราวก็เพิ่งเจอแต่ว่ามื้อเมื่อวานก็ได้ตัวนึงอยู่ครับเมื่อวานเมื่อก่อนก็
เมื่อก่อน
เออเมื่อก่อนเนาะลืม
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ได้สองครับพี่น้อง
อืม
โอ้
ก้อยได้อิน
ทางนี้ก็
ขาข้างจอง
ท้องกระถินน้อยก้อยพักคันจองครับพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อครับ
ก้อยคม เพิ่นได้ก้อยว่าท่านได้แล้วท่านได้เฮ็ด
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ
เบิ่งนี้ เฒ่าวน
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ
มาแล้วครับมื้อนี้มาแล้ว
มาแล้ว
ผมพ่อน้อยซอยเดิมถึงลูกเขยถึงแม่ปางลูกสาวถึงไอ้อินมานี่
ไออิน
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
น้องจอมไปโรงั
บ
ะ
เรียนคือ
ครับผม
บ่น้องจอมบ่ทันได้มา